สวัสดีครับ ผม Alahdin คงเรืองไทยช่วยไทยเคียงข้างสังคมไทยนะครับ มาจากจังหวัดภูเก็ตนะฮะปั่นทำกิจกรรมทั่วไทย แล้วก็ลงยูทูบเบอร์นะฮะ ตอนนี้ก็มาเยือนอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดอยุธยา และได้เจอน้องๆนะทั้ง3ท่านนะครับ โรงเรียน
วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีค่ะ
วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีค่ะ
มาเพื่อ
มาเพื่อทำการแสดงค่ะ
มาแสดงกี่วันเอ่ย
ค่ะ งานมีทั้งหมด 10 วันนะคะ ก็ทำการแสดงทั้ง 10 วันเลยค่ะ
10 วันเลย ทีนี้รู้สึกยังไงบ้างกับจังหวัดอยุธยา
ก็รู้สึกพวกหนูมาครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่า อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประวัติศาสตร์มากมายเลยค่ะ ก็ถ้าทุกคนมีโอกาสนะคะ ก็อยากจะ เชิญชวนค่ะมาเที่ยวอยุธยา
ระหว่างอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองเก่าลพบุรีก็เป็นเมืองเก่าเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
ลพบุรีก็จะเป็นเกี่ยวกับทาง ปางสามยอดอย่างนี้ค่ะแต่ พวกสถานที่โบราณเนี่ยอยุธยาจะมีเยอะกว่า
อาจจะเยอะกว่าค่ะ
เยอะกว่าใช่ไหมโอเค
ใช่
เชิญชวน
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวอยุธยาค่ะ ถ้าหากมีโอกาส แล้วก็พวกหนูทำการแสดง งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะ วันทำการแสดงวันนี้จนถึงวันที่ 20 ค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ
ชื่อน้องอะไรเอ่ยอ่ะ
หนูชื่อน้องแบมกนกวรรณศรีสว่างค่ะ
ชื่อน้องปาค่ะ วรัทยาดิศกรค่ะ
อ่ะ
ชื่อฝนค่ะ รพีวรรณ คล้ายมาลาค่ะ
โอเคโรงเรียน
จากวิทยาลัยนาฏศิลป์
วิทยา นาฏศิลป์
อันนี้คือก็
ลพบุรี
ลพบุรี
คือ
ค่ะ
ค่ะ
ปีเดียวกันหมดเลย
ใช่
ใช่
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ครับยินดีมากครับผมที่เราได้เจอน้องๆนะฮะโรงเรียน
วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี
นักวิทย์ โอเคครับผมมากครับ
ขอบคุณค่ะ